มะพร้าว
โอ้ รู้อีก อุ้ย อันนี้อะไรคะ
มะพร้าวมะพร้าวมะพร้าว
โอ้ อินเตอร์มองไม่เห็นแล้วลูก อะไรคะ
อืม
โยอินเตอร์มองไม่เห็นเมื่อกี้อะไรคะ
ฝรั่ง อืมขนุนขนุน
อินเตอร์ตอบไม่ทัน
อ่าให้ทันให้ทัน
อะไรคะเนี่ย เมื่อวานเราเดินผ่านไปสำรวจนกเราเจอด้วย เปรี้ยวๆมะอะไรนะ
ไม่รู้จัก ไม่ค่อยจะมี
ได้รู้
อ้าวศิลาไปไหนอะศิลารู้จัก มันคือมะยม
อยู่นี่ไม่ยม
เอ้าศิลาไม่มาดู เอ้าศิลาไปทางนู้น อะไรคะนี่ใครรู้จัก
อืมลำไยลำไย
ไม่ไม่ no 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 ลำไยสีน้ำตาลอินเตอร์ต้องไปดูตรงนู้น
เขาเรียกว่าลิ้นจี่
อินเตอร์ต้องไปดูตรงนู้น
เขาเรียกว่าลิ้นจี่
มันคือลิ้นจี่
ค่ะ
ลำไยมันจะเป็นสีน้ำตาล
ด้วยเคย เคย หนูเคย หนูเคยกิน
แต่อันนี้มันอุ้ยพอลวง อันนี้มันคือลิ้นจี่เพราะว่ามันสีออกแดงๆ สีส้มๆ อ่ะ อันนี้ต้องมีคนรู้แน่เลยแทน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 
มาละกอ
โอ้ตอบอย่าง
มะละกอ
อ้าวเก่ง
ไวเลย
แตง
ไอ้แตงใครตอบว่าแตง
ปาล์มรู้จักไหมน่ะ เออ รู้จักตอบมาเลยใครรู้ตอบอย่างไร
เออ เอ้า เร็วเร็วเร็ว
อะไรเนี่ย
มะม่วงมะม่วง
มะนาว
มะม่วงเปรี้ยวเปรี้ยว
ใครบอก
อ่า มันเปรี้ยวทำไมมันถึงเปรี้ยวคะ
มะม่วงเขียวๆมันเปรี้ยว
ทำไมมันถึงเปรี้ยว
มันคือมะนาวก็มันยังไม่สุก
มันยัง โอ้
โอเค
เยี่ยมมากเลยมันยังไม่สุก อันนี้อะไรคะ
มังคุด
โอ
โอ้
โชค้เก่งเลยรู้จักมังคุด
เยี่ยมมากอันนี้เลยคะต้องมีคนรู้
แตงโม
มอ watermelon เออ
แตงโมแตงโม
อันนี้อะไรใครรู้มั่ง
รู้ไหมนะรู้ไหมนะ
มะเขือเทศ
น้อง
<laughs> คล้ายๆ
มันไม่ใช่ผักไม่ใช่
no no ใกล้ใกล้เคียง
เขาคือทับทิม เด็กๆอาจจะไม่เคยเห็น
ครับทีม
มันจะบีออกเนื้อข้างในจะเป็นเม็ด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 เขาเรียกว่าเม็ด
เอาอันนี้ อันนี้ อันนี้
เอาทุเรียน
ทับทิม
เอาอันนี้บ้านเราเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้วอะไร
ทุเรียนทุเรียน
ทุเรียนไม่ใช่ทุเรียน
ทุเรียนทุเรียน
ทุ คานคาหนุนที่ไหนขนุนมันหนามเล็ก
ทุเรียน
ๆอันนี้ใครรู้มั่งเนี่ย
ขนุน
อันเด็กไม่ค่อยเจอหรอก
ร้อยนา
อุ้ย
ร้อยนา
อินเตอร์รู้ทุกเรื่อง
อ่ะลงอยู่นี่ค่ะ
ร้อยนา
มันคือน้อยหน่าจริง
โฟกัสเอากระเป๋าตามมารับเซ็นตรงนี้ได้เลยค่ะตา
ๆด้วยอินเตอร์เธอเก่งมาก อาแดนอันนี้ใครรู้มั่ง
ชูลี่
อินเตอร์
โฟกัสโฟกัส
อินเตอร์
ชูลี่
มันคืออะไร
ชูลี่ชูลี่
เยี่ยมมาก อินเตอร์เธอไม่มีสมาธิแล้วฉันถามเนี่ย เอาอะไรคะ
สับปะรดสับปะรด
เอออย่าตะโกนสิคะลูก pineapple ว้าว
สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
เย่ โอ้อย่าตะโกนเฟสไม่เอา อันนี้อะไรเอ่ย
เงาะคุด
อืม อุ้ย
เงาะ
เงาะมันคือเงาะอินเตอร์ไม่ตอบหรอกไม่ได้แล้วเหรอ เอา
องุ่นอันนั้น
โอ้ องุ่น
แต่หนูแต่หนูตอบได้
นี่
กล้วยกล้วย
โว้
หนูตอบได้แล้ว
อะไรคะ
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ล
แอปเปิล
ตอบได้แล้ว
อย่าตะโกนอะไรคะ
ส้มส้ม
มันคือส้มค่ะ อะไรคะ
มังอือปาก
เอาอินเตอร์รู้ไหมอะไรอินเตอร์อินเตอร์
ปากฝรั่งปากฝรั่งปากฝรั่ง
อินเตอร์
ปากฝรั่งชมพู่
โอ้ ชมพู่เห็นไหมโชครู้จักชมพู่ เฟซไม่ใช้สมาธิไม่ใช้สติ เฟซตอบไปเรื่อยๆเลย ก็เลยตอบไม่ถูกค่ะ
อะไร
ต้องตั้งใจ
อืมมะพร้าว
อินเตอร์อินเตอร์
มะพร้าว มะพร้า ว
no no ใกล้เคียงมัน
ใกล้
มันคือพุทราดูดีๆ นี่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 
โอ้อะไรวะอันนี้อะไรอ่ะ
ไม่ใช่มะม่วงสุก มันคือมะปราง คล้าย ๆ กันกับมะม่วงเลย